ค่ะกราบสวัสดีงามๆพ่อแม่พี่น้องปองไปทุกๆท่านเนาะค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องพร พารวยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะมื้อนี้แอดก็ได้เดินทางมาวัดป่าปกปิดเนาะค่ะพี่น้องค่ะวัดป่าปกปิดเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ซึ่งงวดที่แล้วทางทีมงานมาถ่ายทำเนาะค่ะเลขเพิ่นเข้าเทิงล่างเทิงบนเนาะค่ะพี่น้องค่ะแตกล่างแตกบนเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ซึ่งแอดก็บ่พลาดที่สิมาติดตามถามข่าวฝากพ่อแม่พี่น้องปองปายทุกๆท่านเนาะค่ะค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเบิ่งมาชมแล้วนะคะแอดก็ขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ได้เด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาใหม่เนาะค่ะก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เนาะค่ะเพื่อสิบ่ได้พลาดข่าวสารดีๆเด็ดๆจากทางช่องพร พารวยเนาะค่ะบัดนี้เฮามาไป กับพระอาจารย์พร้อมๆกันเลยค่ะ
เดี๋ยวเป็น ครับตอนนี้เขาก็มาอยู่กัน กับแหม่มพารวยนะครับ ซึ่งก็เป็นผู้โชคดีงวดที่แล้ว ที่เพิ่นมาได้ตัวเลขจากวัดป่าปกปิดแห่งนี้นะครับ งวดวันหนึ่งแอดบ่ได้เข้ามา แต่ว่างวดที่แล้วแหม่มพารวยเข้ามา โดยมีหลักฐานยืนยันทางช่องแหม่มพารวยแล้วว่าได้ลงโค้งสุดท้ายของ พระอาจารย์
ค่ะ
วัดปกปิดนี่อยู่เนาะ
ค่ะ ค่ะ ลงค่ะ
ได้ลงอยู่ ได้เขียนไว้บ่ครับได้เขียนไว้ย้อนว่างวดที่แล้วนะครับ
เขียนค่ะ เขียนค่ะ ค่ะค่ะ เขียนค่ะ
ยืนยันให้ FC เฮาฟังให้เฮาเบิ่งเนี่ย
นี่เด้อค่ะเด้อสำหรับงวดที่แล้วของวัดป่าปกปิดค่ะ
โอ้งวดที่แล้วเพิ่นให้ตัวนี้แม่นบ่ครับโอ้งวดที่แล้วเพิ่นให้ตัวนี้นะครับ
ค่ะ
เพราะว่างวดวันหนึ่งนี่ ผมก็บ่ได้เข้ามาเพราะว่าได้ข่าวว่าเพิ่นเดินธุดงค์3 เดือนเนาะ
ค่ะ
เพิ่นไปเดินธุดงค์ สร้างบารมีก่อนว่าซั่นว่า แต่ว่าตัวเลขเพิ่นก็ยังเอามาให้อยู่ทุกงวดทุกงวด
ค่ะ
โดยการโทรมาหาแหม่มพารวยแม่นบ่
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยเพิ่นโทรมาแต่ว่างวดนี้เพิ่นก็โทรมาแล้วคือว่าเพิ่นบอกว่าเขียนไว้ไสก่อน
งวดนี้ก็มีตัวเลขมาแล้วค่ะ
งวดนี้มีตัวเลขมาแล้ว
ค่ะ
งวดตัวนี้ไอ้ งวดนี้ก็มีตัวเลขมาแล้ว แต่ว่าเพิ่นบอกว่าเพิ่นเขียนไว้ฐานบ่
ค่ะ
ฐานพระบ่
ค่ะ
เดี๋ยวจังไดจังน้อยค่อยสิเข้าไป
ค่ะค่ะ
พอดีผมก็สิได้เอาแผ่นทองเนี่ย ที่ FC ฝากมาเฮ็ดบุญแผ่นทองโดยการให้เขียนชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดเนี่ย ลงใส่ในแผ่นทองแล้วก็เอาไป หยอดเข้าไปในใต้ฐานพระ งวดนี้ก็ได้ แต่ว่างวดที่แล้วนี่เจ๊แหม่มถือหลายบ่เจ๊แหม่ม
ถือกะ ได้อยู่ค่ะ พอได้ใช้อยู่ค่ะ ค่าน้ำมันรถเฮ็ด YouTube กัน
ครับโอ้โอเคครับก็ถือว่าเป็นผู้โชคดีเนาะเดี๋ยวจักหน่อยค่อยสิพาเข้าไปเบิ่งตัวเลขว่างวดนี้เพิ่นได้ตัวใดงวดวันหนึงถือทั้งบนทั้งล่างบ่
ค่ะ ค่ะ แม่นค่ะ
เขาโอ้เพิ่นให้มาจังซั่นเพิ่นให้มา
ค่ะให้มาจั่งซี้ค่ะ
537เด้อพ่อพี่น้องเด้อ
ค่ะ
กับมี958317ผมบ่ติดตามงวดเดียวถือจ้อยเลขก็ได้ผมก็เงือดหัวสิแตก
ค่ะ
เอาซี่บัดนี้เดี๋ยวผมจะ เว้าสู่ FC ฟังจักหน่อยในส่วนของFC ที่ทำบุญแผ่นทองมานะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายสู่ฟังหลายท่านหลายคนก็ยังโทรมา หลายนะครับว่าอาจารย์เพิ่นแล้วไปพิธีแล้วไปอยากเฮ็ดบุญแผ่นทองน้ำเพิ่นว่าซั่นว่าก็ยังอยู่ซั่วเพิ่นสิเดินธุดงค์กลับมาเนาะ
ค่ะ
ซั่วเพิ่นสิเดินธุดงค์กลับมาซั่วเพิ่นสิได้ มาเฮ็ดพระประธานให้แล้วทั่วโลกดีหลังจากที่เอาแผ่นทองลงไปเสร็จสรรพเรียบร้อยเพิ่นก็ค่อยสิมาสวดมายัดอีหยังเรียบร้อยแล้วเพิ่นก็ค่อยสิ ฉลองเนาะ
ค่ะ
ขอบคุณเจ้แหม่มหลายๆครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ จ้า
ครับครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสุขุมสุขคนครับเมื่อนี้ผมบุญพารวยเนาะผมก็ได้นำแผ่นทองครับนำแผ่นทองที่ FC ทุกท่านทุกคน ที่ฝากชื่อฝากเสียงมาละ ที่โอนเงินมาซอยแล้วก็อยากเฮ็ดบุญแผ่นทองนำเพิ่นลง จารึกชื่อไว้ในแผ่นทองนี่ครับนี่คือแผ่นทองนะครับเด้อนี่ที่ผมเขียนชื่อแล้วเรียบร้อยเบิดนี่ครับ นี่ครับเขียนชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดแล้วก็ไปไว้ใต้ฐานพระ ให้อยู่ดีมีแห้งให้มีโชคมีชัยมีโชคมีลาภ ให้ว่า เป็น มหามงคลวันต่อไป สร้างเสริมสิริมงคลให้เจ้าของเป็นสิ่งที่ดีครับพ่อพี่น้องครับแต่ว่าหลายท่านหลายคนก็ยังมีผู้อยากเฮ็ดอีกอยู่แต่ว่ายังเหลือเวลาอีกเยอะแยะครับพ่อพี่น้องที่หลายท่านหลายคนยังมีโอกาสได้สร้างอยู่เด้ผมสิลงหมายเลขบัญชีบ่แม่นลงหมายเลขโทรศัพท์นะครับไว้ทั้งใต้ นะครับเพื่อที่โทรมาอยากเฮ็ดบุญร่วมแผ่นทองน้ำเพิ่นเนี่ย เดี๋ยวผมนี่ละหลังจากนี้ผมก็จะได้เอาแผ่นทองไปหยอดลงใต้ฐานพระประธาน นะครับนี่ครับโอ้มีหลายอยู่ครับเนี่ยครับนี่ครับ ว่าให้ว่าเป็นเกือบพันซื้อผู้ละอยู่นี่ก็ได้ นี่ครับแผ่นทองแผ่นบางๆนี่ผู้ใดอยากเฮ็ด เพื่อที่ให้เป็นสิริมงคลกับตัวเจ้าของบ่เคยถือเลขถือเบอร์ก็สิถือตัว คันบ่เคยมีโชคมีชัยก็สิมีโชคมีชัย คันผู้ใดเจ็บไข้ได้ป่วยหรือว่า เฮ็ดหยังมันบ่สมดังที่เจ้าของ ตั้งใจไว้เนี่ยก็ลองเฮ็ดเบิ่งครับพ่อพี่น้องอันนี้ก็เป็นความเชื่อตั้งแต่พ่อแต่แม่ตั้งแต่โบราณกาลเพิ่นเชื่อว่าจังซั่นFC หลายท่านหลายคนเพิ่นมีความเชื่อเพิ่นก็เลยเฮ็ดมานะครับซึ่งแอดเองก็มีความเชื่อคือกัน มื้อนี้นะครับก็ขอเป็นสะพานบุญขอเป็นตัวแทนพ่อพี่น้อง FC ทุกท่านทุกคนผู้มีจิตศรัทธาร่วมเฮ็ดร่วมสร้าง ทั้งวัดปกปิดแห่งนี้น้ำเพิ่นนะครับแล้วก็เขียน ที่เพิ่นส่งชื่อมาให้ก็เขียนชื่อใส่แผ่นทองนะครับเพื่อที่ เอาไล่ชื่อไล่น้ำเนี่ย ไปลงใต้ฐานพระประธานให้อยู่เย็นเป็นสุขเสริมสิริมงคลให้สุขุทุกคนไปบัดนี้ก็สิพาเอาแผ่นทองเนี่ยไปหยอดลง ฐานพระประธานก่อนที่ เอาตัวเลขอยู่ฐานพระประธานที่อาจารย์เขียนให้แล้วงวดวันที่30ธันวาคม2564นี่ครับ ไป
ค่ะ
กันไป ใหม่เนาะ คือว่าได้มาแล้วงวดใหม่เดี๋ยวครับเดี๋ยวขออนุญาตถามจังหวัดกัน
ค่ะรอเลขงวดใหม่นะคะเนาะพี่น้อง
เอาป้าได้จักบาทเนี่ยวันนี้ป้า ฝากแผ่นทองไปหยอดลงในฐานพระจักบาทเนี่ยเพิ่นหยอดใสๆ เฮ้ยผมขึ้นไปนำมันได้ปะ เดี๋ยวผมสิขึ้นไปนำมากันเดี๋ยวผมสิไปหยอด
ค่ะกำลังเอา
นะ
แผ่นทองไปหยอดใส่ฐานพระนะคะเนาะ
เอาก็ได้สิถือให้เนี่ย เดี๋ยวขึ้นไปสักกัน
ค่ะ
โอ้ยค่อยกดอันนี้ให้แม่
กดเลยเหรอกดเลย ค่ะ ตอนนี้กำลังขึ้นเอาแผ่นทองไปหยอดลงใส่ฐานพระนะคะ
ใช้หลังหูน่ะคือว่ามีหูแล้ว มันคือว่ามีหูแล้วอยู่ไส ยังบ่แล้วบ่
ค่ะสำหรับท่านใดที่อยากจะร่วมทำบุญเดี๋ยวแอดจะแปะ หมายเลขเบอร์โทรศัพท์ของอาจารย์วัดป่าปกปิดไว้อยู่ท้ายคลิปเด้อค่ะเด้อ ท่านใดอยากจะร่วมทำบุญติดแผ่นทองค่ะ
ฮะ ก็ต้องจะฝากไปเลยเนาะ
ครับเดี๋ยว ไปให้ขันทาง โต๊ะนึงข้าง
โอ้ ตอนนี้ยังจอยยังมันเดียวไป
เดี๋ยวไปแล้วเดี๋ยวสิไปช่วยให้
ครับผมครับ อยู่ใส่ตัวเลยอยู่ใส่กัน
ตัวเลข
ค่ะพี่น้องป้องปายค่ะนี่ก็เป็นวัดป่าปกปิดเนาะค่ะพี่น้องค่ะซึ่งงวดที่แล้วเลขเพิ่นก็เข้า3โอ้เลขเพิ่นก็เข้าเทิงล่างเทิงบนเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะซึ่งทางวัดเพิ่นก็กำลังเฮ็ดกำลังสร้างเนาะค่ะพี่น้องเด้อค่ะสร้าง ค่ะสร้างศาลาหลังใหญ่เนาะค่ะพี่น้องค่ะสำหรับตัวดีตัวเด็ดเนาะค่ะแนวทางจากวัด ปู ปกปิดเนาะค่ะพี่น้องค่ะวัดป่าปกปิดเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะเพิ่นกำลังเฮ็ดกำลังสร้างเนาะค่ะพี่น้องเด้อค่ะสำหรับแผ่น ทองก็เป็นคือจังอาจารย์บุญเพิ่นเว้าสู่พี่น้องปองปายฟังอะนะเนาะค่ะเนาะค่ะแอดก็สิมาสรุปตัวเลขให้เลยเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ค่ะ นี่เด้อค่ะ ค่ะ สำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดเนาะค่ะ อยากร่วมเฮ็ดร่วมสร้างนำพระอาจารย์ก็ติดต่อทางวัดทางวามาได้เด้อค่ะ พี่น้องเด้อ ค่ะ เลขที่บนเนาะค่ะ สามตัวบนเน้นๆ เนาะค่ะ พี่น้องค่ะ สามตัวบนเน้นๆ ก็สิเป็น 581 82 42 เนาะค่ะ แล้วก็เลขล่างเนาะค่ะ เลขล่างนี่สิมีเม็ดเดียวแข็งๆ เนาะค่ะ พี่น้อง 45 ค่ะ พี่น้องค่ะ เม็ดเดียวแข็งๆ 45 เด้อค่ะ พี่น้องเด้อค่ะ ค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็พี่น้องป้องปายก็เอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ พี่น้องเนาะค่ะ มักกะจัด ถ้าขัดกะผ่านเนาะค่ะ ทางช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเนาะค่ะ พี่น้องเนาะ ค่ะ พ่อแม่พี่น้องท่านใดมักก็ค่อยหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาล หรือว่าสั่งจองลอตเตอรี่ไว้เนาะค่ะ รางวัลที่ 1 ก็ขอให้มาถอนออย มาขอนอยู่นำพ่อแม่พี่น้องป้องปายนี่เด้อค่ะ คิวต่อไปก็ขอให้เป็นพี่น้องทาง FC เนาะค่ะ ค่ะ ขอให้ถูกสามตัวตรงๆ นะคะ สองตัวตรงๆ เนาะค่ะ พี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะ ก็เอาบุญมาฝากมาต้อนพ่อแม่พี่น้องป้องปายเนาะค่ะ อันนี้เบอร์โทรทางพระอาจารย์เพิ่นเด้อค่ะ พี่น้องเด้อค่ะ ก็โทรติดต่อเพิ่นมาได้เนาะค่ะ อยากร่วมเฮ็ดร่วมสร้างโบสถ์ศาลาเนาะค่ะ ศาลาที่กำลังสร้างเนาะค่ะ พี่น้องเนาะ ค่ะ คลิปนี้แอดก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องป้องปายทุกท่านเนาะค่ะ ที่เข้ามาเบิ่งมาชมทางช่องเนาะค่ะ ขอให้เฮงๆ รวยๆ เนาะค่ะ สุขภาพแข็งแรงเด้อค่ะ พี่น้องเด้อ ค่ะ แอดก็ขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เด้อค่ะ พี่น้องเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆ ไปเนาะค่ะ พี่น้องเนาะ ค่ะ คลิปนี้ก็ให้เฮงๆ รวยๆ ทุกๆ ท่านที่เข้ามาเบิ่งมาชมเด้อค่ะ ก็ขอสวัสดีค่ะ